วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่างพันคนบ้านป่า วันนี้จะพามาชมระบบไฟ รถ Isuzu d-max นะครับเป็น d-max ตัวเก่าเนาะตัวนี้ ลูกค้ามาบอกว่าไฟหน้าไม่ติดนะครับ ไฟหน้าไม่ติด เพื่อให้เราเช็คให้นะครับเราทำการเช็คเรียบร้อยนะครับหลอดไม่ขาดฟิวไม่ขาดนะครับตอนนี้มีปัญหาเรื่องชุด สายไฟนะครับตอนนี้เราก็ทำการรื้อ ไล่สายไฟหาจุดที่มัน ขาดที่มันหายไปนะครับ ตอนนี้ก็จะมา แลกเปลี่ยนความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาฝากนะครับนี่นะครับที่ผมหาเจอมันจะเป็นสายตัวนี้นะครับเป็นสายกาว สั่งงานดีเลย์ให้ดีเลย์เปิด สั่งเปิดไฟนะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับ ซึ่ง อันเก่ามันเปื่อย มันละลายนะครับตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับผมรื้อซะเยอะเลยนะครับมาเจออยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมอันนี้ก็ คือตอนแรกเราเช็คนะครับเช็คกาวไม่มานะครับกาวไฟรวมกันหมดเลยนะครับ ส่วนระบบไฟหน้านะครับนี่ครับ ไฟกับกาว หาไม่เจอนะครับ จิ้มขั้วในก็มีไฟมาหมดนะครับ ซึ่งไม่มีกาวนะครับ นี่คือมาหาเจอแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ทำการต่อสายเรียบร้อยนะครับสายต่อหด สายนะครับเดิมๆจะมาเป็นสีดำนะครับเป็นสายกาวแต่อันนี้สีเหลืองคือผมหา เอามาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทั้งขั้วเลยตอนนี้ ขั้วเก่ามัน ละลายนะครับมันกรอบหมดแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย ใส่นะครับตอนนี้ ไฟก็ติดแล้วนะครับตอนนี้ผมถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ นี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูเรื่อยๆครับตอนนี้ก็จะถึงขั้นตอนประกอบนะครับไล่ประกอบแล้วก็ เดี๋ยวถ้าประกอบเสร็จแล้วก็จะเปิดให้ดูเทสให้ดูครับว่าติดจริงนะครับ นี่นะครับฝากไปด้วยนะครับผมตรงนี้ อันนี้จากลักษณะที่เจอมาหลายคันนะครับบางคันก็จะขาดตามสาย พวกนี้ครับขาดในนะครับ หนูกัดบ้างรอย ละลายช็อต หลายอย่างนะครับผม อันนี้ก็ ถือว่าโชคดีไปนะครับเจออยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับตัวนี้เป็น Isuzu d-max นะครับผม d-max ปีเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อันนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมฝากกด ติดตามปักตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับผม มีอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็มา แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับวันนี้คือเอามาฝากนะครับเป็น d-max ตัวเก่านะครับลูกค้า บอกว่าไฟหน้าไม่ติดนะครับอยู่ดีก็ดับไปเลย นี่นะครับสาเหตุเกิดจากตรงนี้ มันร้อนนะครับมันร้อนมันน่าจะหลวมแล้วก็ spark นะครับ ก็ทำให้ร้อนละลาย ก็น่าจะประมาณนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเราตัดไปดูตอนประกอบเสร็จนะครับนะครับ นี่ก็ขั้นตอนประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาถึงขั้นตอน test ไฟแล้วว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ นะครับนี่ก็อยู่คนเดียวนะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นไฟหรี่ ไฟหรี่ก็ติด แล้วนะครับ ไฟหรี่ติดนะครับผม ไฟหรี่ติด นี่ ไฟต่ำครับผม ดูไฟต่ำจะขออนุญาต วางโทรศัพท์นะครับ อยู่คนเดียวนะครับไม่มีใครถือ ให้นะครับ ครับดูครับเดี๋ยวผมจะติ๊กไฟให้ดูนะครับ นี่นะครับ ติดครบนะครับผม โอเคนะครับนี่ก็ ใช้ได้นะครับผม ก็ ท่านไหนรถคันไหนนะครับที่มีปัญหาเรื่องระบบไฟนะครับ ก็ลอง ทำดูครับว่ามันจะ ประมาณนี้นะครับสายไฟนะครับ มันแล้วแต่หน้างานนะครับบางทีก็ง่ายบางทีก็ยากนะครับ อันนี้คือเราหาจุดเจอนะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ผมแนะนำให้เข้าร้านดีกว่านะครับ ร้าน เขาจะดูแลเขาจะทำ น่าจะ ทำดีกว่านะครับไม่ต้องรื้อเองครับ ถ้าใครพอทำได้นะครับพอ ทำได้เกี่ยวกับระบบไฟก็ลองทำดูนะครับทำไม่ได้ก็หาช่างนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม ว่า คลิปหน้าผมจะทำเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็จะมาเรื่อยๆนะครับคลิปช่วงนี้จะเป็นเครื่องเสียงบ้างระบบไฟบ้างครับอันนี้ก็แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ถ่ายคลิปแบบบ้านๆง่ายๆนะครับผม โอเคนะครับผมสวัสดีครับ